ทุกคนดูนี่สิคะ อัตราการชนะของเกมซูเปอร์มีหรือว่าเกมแมวแปะของเราก็ตั้ง 92 เลยค่ะ อย่างนี้เราต้องไปเล่นแล้วนะคะทุกคน โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาในทุน 300 บาทนะทุกคนย้ำว่าทุน 300 บาทเลย เล่นเกมแมวแปะนะ เพราะว่าสูตรบอกว่าแตกกำลังแตกอยู่ตอนนี้ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะ bet ที่ 50 คือ bet ที่เหมาะสมนะคะทุกคน ลองเล่น bet นี้ดูนะ แตกดีจริงๆนะ สำหรับใครนะที่อยากได้สูตรนะคะทุกคน เราจะแจกฟรีนะคะสำหรับ 50 ท่านแรกที่ดูคลิปนี้เลย คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปว่าขอสูตรสแกนสล็อตนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าสมมติว่าเรากดไลค์กดแชร์ แล้วก็พิมพ์ว่าขอสูตรสล็อตเสร็จแล้วนะ ให้ส่งไปที่ ให้ส่งไลน์ไปที่แอดมินเลยนะคะทุกคน บอกว่ามาจากช่องของเจ๊นะ แล้วทุกคนก็จะได้สูตรสแกนสล็อตไปเลยฟรีๆนะคะสำหรับ 50 ท่านแรกนะ หลังจากนี้ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ดูสิคะอัตราการแตก พอบอกว่าอัตราการแตกเยอะแตกจริงด้วยนะคะทุกคน โหตอนนี้ ทุน 300 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 1,000 แล้วนะคะทุกคนจริงๆนะ โอ้ดูสิ กด spin ไปเรื่อยๆนะ เทคนิคนึงก็คือห้ามกด auto spin นะทุกคน เพราะว่าระบบจะจำการเล่นได้นะ ระบบก็จะดูว่าเราได้กด spin เองหรือเปล่า มันก็จะเป็นระบบอัตโนมัติก็จะไม่แตกให้นะ ถ้าเรากด spin เองก็จะแตกแบบนี้นะทุกคน ตอนนี้ลงมาที่ 900 แล้วนะคะ โอ้ย800 แล้วนะ เพราะว่าเรา bet รอบละ 50 เลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าแตกก็คือแตกจริงๆนะ แตกหนัก ยิ่งถ้าเข้าโบนัสแมวแปะ 3 ตัวนี่ ยิ่งแตกหนักจริงๆนะทุกคน โอ้เรากำลังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ อุ้ยพลาดแมวแปะไปนะคะ เมื่อกี้ 3 ตัว ถ้าเข้า 3 ตัวนี้ก็คือ free spin เลย มีโอกาสลุ้นได้เงินเลยค่ะ มาที่ 700 แล้วนะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ ใครที่สนใจสูตรสแกนสล็อตนะ แจกฟรีจริงๆ แจกจริงๆเลยนะสำหรับคนที่ทำตามกติกาด้านล่างใต้คลิปนะ เดี๋ยวจะอธิบายกติกาด้าน ล่างใต้คลิปให้ฟังนะคะ หรือว่าใครสนใจอยากเล่นนะ เคยเล่นแล้วว่ามันแตกดีก็คอมเมนต์บอกด้วย ใครสนใจอยากเล่นนะ คลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปแล้วก็สมัครไปเล่นได้เลยนะคะ ดีไปกว่านั้นสมัครฟรีด้วยนะทุกคน สมัครฟรีจริงๆ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะ โอ้ตอนนี้เรามาที่ 200 เหมือนเดิมแล้วทุกคน โอ้อ้าวทุกคนเรียบร้อยค่ะ แมวแปะเข้าแล้วค่ะ 3 ตัวเลย เรียบร้อยจ้า แมวแปะของเรามาแล้วนะคะ สเต็ปเดิมของเราก็ได้ 10 free spin นะ 10 free spin คือ แค่เรากดคำว่าสตาร์นะทุกคน เราก็ไม่ต้องเสียเงินในการ bet นะทุกคน เพราะว่าเราจะได้ฟรีนะคะ แล้วก็นั่ง spin เอานะทุกคน โอเค ทุกคนพร้อมยังคะ พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค โอ้โห ทุกคนรอบแรกนะคะทุกคน bet รอบแรก โอ้โห free spin รอบแรกอัดมาเกือบ500เนี่ย เอารอบ2อัดมาอีกเท่าไหร่คะทุกคน 360 โอ้โห 2 ครั้งได้ 800 โอ้เข้าพันแล้วทุกคน เข้า 1,000 โอ้เข้า 1,170 แล้วนะคะ โห เราเหลือมาทุกคนเราทุน 300 ใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคนทุน 300 นะทุกคนนี่แค่ทุน 300 นะ โอ้โห ถ้าทุน 500 หรือว่าทุน 1,000 จะแตกขนาดไหนนะคะ ดูเทคนิคการเล่นดีๆนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ โอ้โห ดูสิคะ 2,000 แล้วนะทุกคน 2,800 แล้วค่ะ โห เหลืออีก 2 free spin สุดท้ายของเรานะคะ มาลุ้นว่าเราจะได้กี่บาทนะคะวันนี้ ทุกคนเรา โอ้โห 3,800 แล้วทุกคน 3,800 ก็มานะคะ โห นี่ทุน 300 นะเนี่ยทุกคน โอ้โห เรียบร้อยค่ะ free spin เราหมดแล้วนะคะ เป็น 4,200 นะคะทุกคน โอ้โห เป็น 4,200 นะคะ แล้วก็บวกกับ โอ้โห ทุกคนเป็น 4,500 บาทเลยค่ะ